เสร็จแล้วปฏิบัติการชุมนุมการประท้วงแนวใหม่หรือ Neo Protest ก็ เนี่ยก็เขียนสาขยายสรุปบรีฟไปสั้นๆนิดเดียวคอลัมน์เดียว นะไม่อ่านนะอ่านตัวย่อว่าปรัชญาของการชุมนุม อหิงสา โอ้ยขอไปสันติ สันติ อหิงสา ซื่อสัตย์ บริสุทธิ์ คมลึก แม่นประเด็น ที่จริงนะเคยถ่ายไว้หมดแล้วนะแต่ไม่ได้เอามาอินเสิร์ต อีทเคยถ่ายไว้นะเนี่ยทั้งหมดนะ แต่ไม่เอามาอินเสิร์ต ปรัชญาการชุมนุมสันติคือสงบ อหิงสา อะไรอหิงสา ไม่รุน นะ อหิงสาก็คือ non-violent non-violent อหิงสาไม่รุนแรง ซื่อสัตย์